โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ เคยฟังคำพังเพยของคนโบราณไหมคะ ที่สอนเรื่องของการคบคนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ข้อคิดของการคบคน ในบทความนี้เขาก็ได้แบ่งปันเรื่องของการคบคนนะคะว่าคนที่เราควรเอาออกไปจากชีวิตของเราคือคนแบบไหน ซึ่งในบทความนี้เขาก็พูดถึงคน3แบบที่เราควรเอาออกไปจากชีวิตนะคะ สิ่งแวดล้อมและคนใกล้ตัวสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัย ความคิด หรือแม้กระทั่งความสำเร็จของเราด้วยค่ะ เรามาดูคน3ประเภทที่เราควรจะออกห่างให้เร็วที่สุด เรามาเช็คกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง กลุ่มแรกนะคะ พวกคิดลบ กลุ่มที่2 คบเพื่อนเพื่อผลประโยชน์ 3 โปรดแต่เรื่องดราม่า มาดูข้อแรกกันนะคะ พวกคิดลบ จริงอยู่ที่ว่าความคิดของคนเราเป็นสิ่งที่ห้ามกันได้ยาก แม้แต่ตัวของเราเองก็อาจจะเผลอคิดร้ายบ้าง คิดดีบ้าง ผสมปนเปไปตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ไม่ว่าต่อให้เกิดเรื่องดีๆ มากมายแค่ไหน คนคนนั้นก็จะมองโลกในแง่ร้ายเสมอ ไม่เคยเห็นอะไรเป็นเรื่องดี ติเก่ง โทษคนอื่น ยกเว้นโทษตัวเองนะคะ เราต้องระวังให้ดี เพราะยิ่งใกล้คนประเภทนี้มากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะเป็นตัวที่ฉุดรั้งความก้าวหน้าของเรา เดี๋ยวก็บอกว่าสิ่งที่เราจะทำมันเป็นไปไม่ได้บ้างล่ะ จะดีเหรอ คิดดีแล้วใช่ไหม ต่างๆนานาเหล่านี้ สิ่งที่เราทำได้นะคะ ถ้าต้องอยู่ใกล้คนคิดลบแบบนี้ เราต้องมีสติและไม่หลงไปติดกับดักความคิดลบนั้นค่ะ ไม่ต้องรู้สึกแย่หรือจิตตกไปกับเขาด้วยนะคะ แต่ให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และมองถึงเหตุและผลก่อนเสมอค่ะ และวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราสามารถทำได้ ให้เอาตัวเองให้ออกห่างจากคนคิดลบนั้นให้เร็วที่สุดค่ะ 2. คบเพื่อผลประโยชน์ เป็นลักษณะของงูพิษที่มาในรูปแบบของเพื่อน คนพวกนี้จะใช้ความเป็นเพื่อนเพื่อมาใกล้ชิด แต่ลึกๆแล้วต้องการหาผลประโยชน์บางอย่างจากเราค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ พวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจเอามากๆ เวลาที่เห็นเราประสบความสำเร็จหรือได้ดีค่ะ แต่จะแฮปปี้สุดๆ ถ้าได้เห็นความผิดพลาดของเรา พูดง่ายๆว่าเห็นว่าล้มก็พร้อมจะเหยียบให้จมดินนั่นเองค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ไม่ได้ ก็ต้องมีวิธีรับมือที่ดีนะคะ คือให้เรายกการ์ดให้สูงเข้าไว้ ระมัดระวังไม่วางใจเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเดินออกให้ไกลจากคนประเภทนี้จะดีกว่านะคะ และกลุ่มที่3ค่ะ โปรดแต่เรื่องดราม่า คนแบบนี้จะทำทุกอย่างให้เป็นดราม่านะคะ ชอบจับผิดอยู่เสมอ เวลามีปัญหามาปรึกษา พอเราเสนอความช่วยเหลือและวิธีแก้ไขให้ ก็ไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย เอาแต่บ่น เอาแต่บ่น แล้วพูดว่าทำไม ทำไมไม่เกิดเรื่องดีๆกับตัวเองบ้าง นั่นก็คือ3กลุ่มคนที่เราควรจะออกห่างนะคะ ใครที่มีคนใกล้ตัวเข้าข่ายคน3แบบนี้แล้วก็อาจถึงเวลาที่ต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กันได้แล้วนะคะ โบกมือลาให้ความสัมพันธ์ห่วยๆแบบนั้นที่ไม่พาให้ชีวิตใครดีขึ้น ดีกว่ายื้อกันไว้ทั้งเหนื่อยกายและเหนื่อยใจนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วก็มาโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast